กินฟรุตโตสอ้วนง่ายเพราะแบบนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะ เวลาที่เราทานน้ำหวาน เป็นพวกน้ำเชื่อมน้ำหวานที่เขาเขียนว่าฟรุตโตส corn syrup หรือเป็นพวกขนมพวกครีมพวกเป็นครีมขนมสอดไส้พวกนี้ค่ะพอไปทานแล้วพุงมาเร็วเคยสงสัยไหมคะ เพราะว่า เฉลยคำตอบก็คือเราทานฟรุตโตสเข้าไปนะคะฟรุตโตสไม่ได้ทำหน้าที่อะไรในร่างกายเลยนะคะ ไม่ได้ให้พลังงานไม่เหมือนกลูโคสนะคะฟรุตโตสไม่เหมือนกลูโคสเพราะฟรุตโตสไม่ได้ให้พลังงานพอเราทานฟรุตโตสเข้าไปร่างกายตรงดิ่งไปเลยค่ะ เก็บสะสมเป็นไขมันเลยค่ะเพื่อนๆถ้าเราทานฟรุตโตสไม่ได้พลังงานนะคะ ตัวที่ให้พลังงานคือน้ำตาลกลูโคสค่ะน้ำตาลฟรุตโตส แต่เวลาเราทานก็มีทั้งฟรุตโตสกลูโคสอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะเพื่อนๆแต่ถ้าเราทานฟรุตโตส pure ๆโดดๆเนี่ย แน่นอนค่ะ วิ่งตรงไปเป็นไขมันเลยนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเราทานพวก ที่เป็นมีน้ำตาลกลูโคสด้วยในผลไม้ที่เป็นกลูโคสและฟรุตโตสในส่วนของกลูโคสก็ให้พลังงาน ถ้าเราใช้หมดก็หมดไป แต่ถ้าในส่วนของฟรุตโตสไม่ให้พลังงานแต่เก็บสะสมเป็นไขมันทันทีเลยนะคะเพื่อนๆโคสที่ร่างกาย ไม่ได้ใช้เป็นพลังงานไม่เป็นไขมันเกาะตับเกาะข้างในเราเกาะตับไตไส้พุงเรานะคะ เพราะว่าเขาไม่มีหน้าที่ให้พลังงานเขาจะเกาะตับเรานะคะ ทำให้เราเป็นไขมันพอกตับวิธีการลดไขมันพอกตับก็คือลดขนมหวานลดแอลกอฮอล์ค่ะแอลกอฮอล์ไขมันพอกตับก็มีหลายสาเหตุสาเหตุหนึ่งก็คือมาจากการที่เรากินฟรุตโตสกับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ พวกแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะถ้ากลุ่มคนที่ไม่ได้ทานแอลกอฮอล์โอกาสเป็นไขมันพอกตับก็ได้นะคะเพราะมาจากฟรุตโตสนี่แหละค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆพุงเราโตอยู่กับเราไขมันเกาะตับอยู่กับเรา ถึงแม้เราไม่ทานแอลกอฮอล์นะคะ แต่ถ้าเราทานฟรุตโตสไขมันเกาะตับเราจะเป็นนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ แล้วพบกับคุณได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามฝากถามใต้คลิปนี้นะคะ แล้วคุณนั้นก็ตอบค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ